7 สาเหตุค่ะที่ทำให้คุณไบรอันตัวเด็กแต่หน้าแก่ค่ะ BryanJohnson อายุร่างกายเหลือแค่ 18 ขวบแต่ทำไมเขาหน้าแก่กว่าหนูอีกอะหมอ นี่คือเรื่องที่ดรีมคิดว่าคุณ BryanJohnson โดนบูลลี่เยอะที่สุดแล้วนะคะ กับการที่ว่าเขาอะค่ะ เคลมนะคะว่าตัวเองเนี่ยคือ biohacker ระดับโลกเลยค่ะ คือทำทุกวิธีทางที่พยายามจะทำให้ร่างกายของเขานะคะ ย้อนวัยค่ะ degenerate ช้ามากที่สุดนะคะ แล้วก็กลับไปเหมือนเป็นตัวเองเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งค่ะ ด้วยกรรมวิธีทางการแพทย์นะคะ ที่บางอย่างอาจจะยังไม่ได้รับการ approve อะว่าเฮ้ยมันใช้ได้จริง มันได้ผลลัพธ์จริงอะค่ะ แต่เขาก็เอาตัวเองเป็นหนูทดลองแล้วอะและรวมไปถึงนะคะ การปฏิบัติตัวการใช้ชีวิตให้มันมีความ healthy ศาสตร์อาหารเสริมต่างๆนานา คือเอามันทุกทางอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ฉันนะคะ อ่อนเยาว์อ่อนวัยได้ แล้วเขาก็เคลมไงว่าเนี่ยปอดเขาอายุเหลือ 18 เองนะ ผิวหนังเขาเนี่ยอายุเหลืออยู่แค่ 28 เองนะ ทั้งๆที่ตอนนี้ปัจจุบันคืออายุ 48 แล้ว แต่ว่าคนก็จะสงสัยไง ไหนอะไหนบอกว่าร่างกายของเขานะคะ มันอายุเหมือนเด็ก 18 อะไรแบบเนี้ย แต่ทำไมสภาพหนังหน้าของเขาดูหน้าแก่มาก คือหน้าแบบแก่เกินวัยกว่าคน 48 อีกอะค่ะ เพราะว่า Dream นะคะมักจะเจอคำถามค่ะว่าเนี่ยหมอเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของแบบเสริมเติมแต่งทางหัตถการทางการแพทย์ที่เป็น aesthetic medicine อะฉีดใช่ปะเลเซอร์ศัลยกรรมอะไรเงี้ยเรามีความรู้ในช่องสะสมกันมาเป็นแนวนี้ทั้งหมดเลยอะขอเคล็ดลับที่แบบว่าหน้าเด็กได้ไหมหน้าเด็กจากการดูแลสุขภาพอะได้ปะเนี่ยถ้าคุณฟังคลิปนี้คุณจะรู้เลยว่ามันไม่ได้ ขอ spoil ก่อนอย่างแรกเลยค่ะ spoil แบบสรุปเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้เรื่องการดูแลสุขภาพร่างกายอะค่ะ ที่คุณไบรอันเขาทำอยู่อะค่ะ ให้ตับไตไส้พุงมัน healthy นะคะ มันไม่ได้สอดคล้องกับโครงสร้างที่เกี่ยวกับหนังหน้าเราเลยค่ะ มันคนละเรื่องกัน ไอ้เรื่องของโครงสร้างหนังหน้าเราที่มันแก้มมันห้อยๆย้อยๆเป็นร่องน้ำหมากร่องแก้มนะคะ ผิวที่มันเหี่ยวนะคะ มีหลุมสิว มีริ้วรอยนะคะ ฝ้ากระจุดด่างดำ เพราะว่าไม่ได้มาทำโปรแกรมผิวย้อนวัยกับโปรแกรมหลุมสิวของหมอดรีมมาสิ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แก้มที่มันตอบนะคะ ขมับมันตอบค่ะ ทุกอย่างอะที่หน้าตาเราเปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ มันไม่ได้เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับสุขภาพของตับไตไส้พุงในร่างกายเราค่ะ มันคนละเรื่องมันแยกกัน เรื่องของ body age ค่ะ กับ face age อะค่ะ มันเป็นคนละเรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเป็นคนดูแลสุขภาพนะคะ คุณอาจจะโดนคนบูลลี่ไงว่าโอ้ไหนคุณดูแลสุขภาพดีมากชีวจิตดีมากเลยอะไรเงี้ยค่ะทำไมหน้าแก่มากเลยอะหน้าแก่กว่าคนที่เขาแบบว่าปาร์ตี้ all day all night อีกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นไปได้ Body age อะค่ะ คุณสามารถทำได้โดยการ lifestyle modification หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ เรื่องของสุขภาพที่คุณยึดถืออยู่จะอาหารเสริมหรืออะไรนั่นน่ะ มันช่วยในเรื่องของ generalize ค่ะ ภาพรวมส่วนใหญ่ของ healthy สุขภาพคุณนะคะ แต่มันไม่ได้ช่วยในเรื่องของ specific area อย่างตำแหน่งที่เฉพาะเจาะจงอย่างหน้าอย่างเงี้ย หน้าของเราอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยมันต้องทำหัตถการที่มันเป็น localize เท่านั้นค่ะ ก็คือพวกที่เราคุยกันในช่องอะเลเซอร์ฟิลเลอร์ร้อยไหมโบโปรแกรมผิวย้อนวัยของหมอดรีม blah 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 อะไรพวกนี้นะคะ หรือศัลยกรรมอะไรเงี้ยค่ะ มันเรียกว่าเนี่ยคือหัตถการที่ localize ค่ะ แก่ตรงไหนซ่อมที่ตรงนั้นค่ะ แต่ในระบบของร่างกายความ healthy ความสุขภาพดีของตับไตไส้พุงเราอะค่ะ มันจะเป็นเรื่องของ generalize ค่ะ คือโดยรวมค่ะ สิ่งที่คุณไบรอันเขาทำเนี่ยมันคือ generalize ค่ะ คือโดยองค์รวมของสุขภาพ เขาไม่ได้ทำเรื่องของ localize อะแต่ก็นิดนึงนะ เขาก็มีทดลองด้วยนะ เพราะว่าดรีมคิดว่าเขาคงจะโดนคนบูลลี่อะแล้วก็เลยแบบอ่ะโอเค งั้นฉันก็ไปทำทางฝั่ง aesthetic ด้วยโดยการเติมไขมัน แต่ว่าการเติมไขมันของเขาอะค่ะ มันก็เป็นการเติมจาก donor ค่ะ ของท่านอื่นมานะคะ แล้วมันก็เกิด reaction ที่ allergy อะคือเหมือนกับ reject graft อะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของสภาพบนใบหน้าของเราโครงสร้างใบหน้าของเราอะค่ะ ที่อยากให้ดูอ่อนเยาว์อ่อนวัยลงเนี่ย มันต้องเป็นการที่เสียตรงไหนก็ต้องซ่อมตรงนั้นค่ะ แก่ตรงไหนก็ต้องไปซ่อมที่ตรงนั้นเป็นงาน localize ค่ะ อ่ะ เข้าประเด็นเลยค่ะ 7 สาเหตุ เป็นเพราะอะไรทำไมคุณไบรอันถึงตัวเด็กแต่หน้าแก่ 1. Fat loss and redistribution Fat compartment ค่ะ กระเปาะไขมันนะคะ ที่มันเป็นองค์ประกอบค่ะ สร้าง contouring ของใบหน้าเรานะคะ ให้แก้มเป็นแก้มนะคะ ให้เรามีคาง jawline เราคมชัดอะไรเงี้ยค่ะ มันเกิดขึ้นมาจากการที่ว่า fat compartment หรือว่ากระเปาะไขมันที่มันอยู่บนใบหน้าของเราค่ะ มันวางอยู่กับตำแหน่งที่มันเหมาะสม และมันมีความอวบอิ่มอะค่ะ อยู่ในเกณฑ์ที่พอดี มันเลยเป็นโครงหน้าที่แบบเบ้าหน้าสวย คนเราอายุเยอะขึ้นใช่ไหมดรีมบอกว่าไงคะ ใครฟังคลิปร้อยไหมของดรีมบ่อยๆ fat herniation ค่ะ มันมีการล่วงลงมาค่ะ มันมีการห้อยการย้อยนะคะ แล้วเราก็ต้องทำการร้อยไหมไง สร้างเส้นเอ็นปลอมๆค่ะ ดึงมันกลับขึ้นไป move upward นะคะ ให้มันไปอยู่ในตำแหน่งเดิม ถูกปะแปลว่า contouring ค่ะ รูปทรงของใบหน้าของเรามันจะเปลี่ยนแปลงไปตามการ distribution ค่ะ คือการกระจายตัวของก้อนไขมันพวกนี้แหละค่ะ ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตาม aging และโดยเฉพาะของคุณไบรอันค่ะ restriction diet ก็คือมีการเคร่งครัดเลยค่ะ ในการที่จัดอาหารตามแบบแผนที่เขาเชื่อที่เขาทดลองอะค่ะ ว่ามันจะทำให้อายุของตับไตไส้พุงของเขาอะมัน อ่อนเยาว์อ่อนวัยลง ดังนั้นใน caloric restriction ตรงนี้ค่ะ คือการจำกัดอาหารควบคุมอย่างเคร่งครัดที่คุณไบรอันทำนะคะ มันจึงส่งผลทำให้โอเคละ metabolic rate ค่ะ คือระบบเผาผลาญในเซลล์เขาอะไรเงี้ย มันชี้วัดออกมาว่ามันอยู่ในเกณฑ์ดี อยู่ในเกณฑ์อ่อนเยาว์อ่อนวัยตามที่เขาทดลองอะนะ แต่มันสวนทางกันค่ะ กับ fat distribution บนใบหน้าค่ะ ที่มันตอบลงเพราะว่า deep fat compartment ค่ะ กับ superficial compartment ค่ะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปที่ดีบอกว่ากระเปาะไขมันอะมันแบ่งเป็น 2 ชั้นนะ ชั้นตื้นกับชั้นลึกอีกค่ะ ในส่วนของ deep เนี่ย มันจะมีความฝ่อลีบลงค่ะ และในส่วนของ superficial fat compartment ค่ะ คือก้อนกระเปาะไขมันที่อยู่ชั้นบนที่เหนือขึ้นมาค่ะ มันจะมีการ herniation ค่ะ อย่างที่บอกไปค่ะ ว่ามันร่วงลง gliding ค่ะ ออกมาเป็นห้อยกระเปาะเป็นย้อยๆนะคะสองส่วนนี้จะเห็นชัดเลยค่ะว่ามันมีปัญหาแน่ๆแหละ เราแก่อยู่เฉยๆ เรากินอาหารตามปกติ มันก็เกิดปัญหาถูกปะแล้วยิ่งคุณไบรอันนะคะ หรือไม่ใช่เพราะคุณไบรอัน เราจะเห็นได้จากแบบหุ่นนักกีฬา athlete อะนักกีฬาเขามีความแข็งแกร่งนะคะ ของทางด้าน physical ใช่ไหมคะ ทางด้านกายภาพของเขาค่ะ แต่แล้วทำไมแต่ละคนน่ะ หน้ามันโทรมมากเลย คือหน้าดูแก่เลยอะค่ะ ก็เป็นเพราะว่าเนี่ยแหละ มีการ caloric restriction ค่ะ ก็จะส่งผลทำให้เรื่องของ fat redistribution การกระจายตัวของไขมันทั้งชั้นตื้นชั้นลึกที่ดรีมบอกไปเนี่ยค่ะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลง pattern ไปค่ะทำให้ pattern เนี่ยมันไปสอดคล้องกับคนหน้าแก่ เขามีความ physiologically young but look older มันมีความอ่อนเยาว์อ่อนวัยในทางด้านสรีรวิทยาค่ะ แต่โครงสร้างใบหน้าเนี่ยค่ะ มันดูแก่อาจจะแก่สมวัยหรือแก่มากกว่าวัย ตามที่ดรีมบอกไปนะ่ะ แถมนะคะว่าถ้าคุณเคยฟังคลิปอันนี้มันจะดีมากเลยค่ะ ที่ดรีมเคยทำไปว่าฝรั่งหน้าแก่ Asian หน้าเด็ก คุณจะเรียนรู้ค่ะว่า เฮ้ย คน Asian กับคนฝรั่งในที่คลิปนั้นของดรีมอะค่ะ ที่ดรีมพูดถึงดรีมไม่ได้พูดหมายถึงว่าเชื้อชาติสัญชาตินะคะ ว่าพ่อแม่เป็นฝรั่งหรือพ่อแม่เป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะดรีมหมายถึงโหงวเฮ้งมากกว่าค่ะว่าคนที่มันแบบอาจจะเป็นคนไทยแต่ว่ามีลุคแบบเป็นสายฝอแก้มตอบๆหน้าตอบๆนะคะ ไม่ค่อยมีไขมันเลยอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งโหงวเฮ้งเนี่ยจะเหมือนกับคุณไบรอันเลยค่ะ characteristic แบบ Western look ค่ะ เขาจะมีไขมันที่ฝ่อลีบค่ะ ฝ่อลีบอยู่เดิมแล้วไขมันจะร่วนๆหลวมๆนะคะ แตกต่างกันกับคนที่ Asian look ค่ะ โดยเฉพาะ Eastern Asian ค่ะ ก็คือเป็นพวกกลุ่มเกาหลีจีนอะไรพวกนี้เราจะรู้สึกโอ้โห ไต้หวันอะไรเงี้ยค่ะ หน้าเขาเด็กจังเลยอะหมออะไรเงี้ย คืออายุ 40 แล้วเหรอทำไมหน้าแบบเหมือน 25 อะไรเงี้ยค่ะ คนกลุ่มเนี้ยเขาจะมีไขมันที่มันมีโครงสร้างเป็น fibro fatty ค่ะ คือไขมันมันจะแบบอวบอิ่มนะคะ แล้วก็มีความที่มีโปรตีนค่ะ แทรกอยู่ในเนื้อเยื่อค่อนข้างเยอะ มันเลยมีความแข็งแรงยืดหยุ่นดีอะค่ะ เอื้อให้เขาเหมือนที่เราพูดกันว่า baby fat อะเออหน้าดู baby fat อะค่ะ เลยดูหน้าเด็กค่ะ อันเนี้ยมันก็มีส่วนมากเลยนะคะสำหรับโหงวเฮ้ง characteristic นะคะ ของโครงสร้างองค์ประกอบไขมันที่มีอยู่เดิม นอกจากความหน้าแก่ในหัวข้อนี่คือหัวข้อแรกเนี่ยนะ <laughs> หัวข้อเรื่องไขมันเองนะคะ ของคุณไบรอันเนี่ย มันมีความคิดที่มันซับซ้อนเชิงลึกอะไรมากกว่านั้นเยอะเลยค่ะ บางคนอาจจะวิจารณ์ไปว่า เออ ดูหน้าแก่กว่า 48 หน้าฉันเนี่ย ฉันก็ 48 เหมือนกัน แต่ฉันยังหน้าเด็กอยู่เลย ทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลยอะค่ะ กินนอนอย่างเดียว ก็นั่นไง มันอาจจะเป็นเหตุผลที่คุณนะคะมันมีcharacter โหงวเฮ้งอะแบบ baby fat มันส่งกว่าเขาไงคะ ส่งให้มันหน้าเด็กมากกว่าเขา ลักษณะกายภาพของโครงสร้างใบหน้าของคุณเองที่คุณได้มาจากป๊าป๊ามามาค่ะ 2. Bone resorption or facial bone remodeling อันนี้คือเรื่องกระดูกค่ะ ซึ่งกระดูกกะโหลกศีรษะนะคะของชาวคอเคเชียนก็คือชาวแบบสายฝออะค่ะ หรือคนที่มีโหงวเฮ้งเป็นคนเอเชียแหละแต่ดันมีโหงวเฮ้งเหมือนคล้ายๆคนสายฝออะค่ะกะโหลกก็จะแตกต่างกับคนเอเชียนะคะ ที่ดูหน้าเด็กกว่าค่ะ อย่างคุณไบอันน่ะก็กะโหลกแบบคอเคเชียนดั้งเดิมอะค่ะ ที่มันมีเอื้อให้แบบเบ้าตาลึกเงี้ย maxilla กระดูกขากรรไกรบนอะมันร่นถอยหลัง ความพุ่งของโหนกแก้มที่มันเป็นหัวใจหลักของ mid face นะคะ ที่จะยกหน้าเราให้มันดูว่าหน้ามันมีแก้มส้มดูเหมือนเด็กได้อะเออ ก็ไม่พุ่งค่ะ เปรียบเทียบกะโหลกศีรษะตรงนี้ค่ะ มันคือเหมือนเป็นเสาหลักอะค่ะ มันเป็นตัวค้ำยันนะคะ ของโครงสร้างทั้งหมดอย่างก้อนไขมันผิวหนัง เส้นเอ็นอะไรต่างๆ กล้ามเนื้ออะไรค่ะ ที่อยู่ข้างบนมันเนี่ยค่ะ เป็นตัวค้ำยันค่ะ ในเมื่อมันแบบหดเข้าไปแบบนั้นนะคะ กร่อนล่อนเข้าไปนะคะ ตามอายุ aging ของกระดูกอะค่ะ ซึ่งหลาย ๆ study นะคะ งานวิจัยเขาก็ได้พยายามศึกษาค่ะ โครงสร้างของกระดูกนะคะ ในคนที่แบบวัยต่าง ๆ กันค่ะ ด้วยการทำ CT scan แล้วก็เปรียบเทียบว่ามันมีมวลกระดูกนะคะ ที่มัน loss ไปเท่าไหร่ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเริ่ม loss นะคะ ไปตั้งแต่อายุตอนเรา 30 เลยนะคะ แต่คือเห็นเด่นชัดมาก ๆ หนัก ๆ เลยอะก็คือช่วงวัยหมดประจำเดือนอะ menopause andropause นะคะ วัยทองนั่นเองค่ะ การที่กระดูกอะค่ะ โครงสร้างกะโหลกศีรษะของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไปตรงนี้ค่ะ มันจะไม่สอดคล้องกันเลยค่ะกับ internal biomarker ก็คือค่าชี้วัดต่างๆอะค่ะ ที่คุณไบรอันเขาได้ทำ test ออกมา แล้วก็ทดสอบว่าอวัยวะนั้นเขาอายุเท่านั้นเท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ biomarker พวกนั้นนะคะไม่ได้บ่งบอกอะไรเลยค่ะ กับการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างกระดูกในด้านของ เชิงกายภาพของรูปทรงอะค่ะ กระดูกที่เป็นกะโหลกศีรษะโครงสร้างใบหน้าเราตรงนี้นะคะ มันไม่สามารถ reverse ค่ะ หรือว่าย้อนกลับนะคะ ย้อนวัยไปเป็นกระดูกเหมือนกระดูกที่เด็กลงกว่านี้ได้อะค่ะ ด้วยพวกกลุ่ม อาหารเสริมหรือ lifestyle modification ต่างๆ นานานะคะ ที่คุณไบรอันทำค่ะ มันอาจจะฟังดูแล้วงงๆนะคะว่าที่เราบอกว่าเราต้องรับประทานวิตามินดีใช่ไหมคะ เราต้องรับประทานแคลเซียม หรือว่าสารอาหารเสริมประเภทอื่นๆต่างๆนานาที่เขาเคลมว่ามันช่วยให้ ป้องกันกระดูกพรุนถูกปะเราก็จะจินตนาการว่าถ้าเราไม่กระดูกพรุนกระโหลกศีรษะเราก็คงจะยังคงดูเด็กตลอดไปอะค่ะ มันคงจะไม่ผุไม่กร่อนนะคะ แต่ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นค่ะ เพราะสำหรับ Dream นะคะ Dream มองว่าคำตอบที่จะให้คุณได้เนี่ย Dream คิดว่ามันเป็นในลักษณะของ micronutrient นะคะ คือสารอาหารที่เราใส่เข้าไปการเติมแต่งจากอาหารเสริมอะค่ะ มันก็จะไปเสริมเติมแต่งส่วนที่สึกหรอของกระดูกในระดับเซลล์ในระดับเนื้อเยื่อค่ะ ที่มันไม่ได้สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเป็นโครงร่างหน้าเรากระโหลกทั้งอันอย่างเงี้ย อันนี้มันเป็นโครงสร้างใหญ่แบบ macro เป็นทั้งอวัยวะนึกออกไหมดังนั้นอาหารเสริมที่คุณกินไปเหมือนคุณไบอันเลยค่ะ ไปเสริมสร้างกระดูกต่างๆนานา มันอาจจะส่งผลดีในระดับเซลล์ระดับที่คุณจะต้องเอาไปส่องกล้องอะ <laughs> หรืออะไรอย่างนั้นอะแล้วคุณจะเห็นว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลง แต่ในระดับมวลรวมใหญ่อะมองภาพเป็นใหญ่อะถอยก้าวออกมาหนึ่งก้าวแล้วมองหน้าทั้งกะโหลกสิ คุณก็ยังได้กะโหลกเหมือนเดิม เบ้าตาก็ยังเป็นเบ้าที่กว้างขึ้นเหมือนเดิม กระดูกขากรรไกรที่ร่นก็ยังร่นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะบอกแล้วว่า biomarker นะคะต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายโดยรวมมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ bone aging ค่ะ 3. UV damage ค่ะ อันเนี้ยก็อาจจะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะ เพราะว่าแน่นอนล่ะว่าชาวตะวันตกนะคะ เขาก็จะชอบมี outdoor activity มากกว่าคน Asian ไง เพราะเขาก็จะแบบรู้สึกว่าอะไรนะ อ่ะ มันจะมี practice หนึ่งค่ะที่บอกว่าตื่นเช้าแล้วจะต้องเอาเท้าไปเหยียบดินเหยียบหญ้าใช่ปะแล้วต้องเอาแบบผิวเราไปรับกับแสงแดดนะคะ ในช่วงที่ มันสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้ ในช่วงยามสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประเทศเขาอ่ะมันไม่ค่อยเจอแดดถูกปะ <laughs> และเขาก็แบบ เป็นคำที่แนะนำสำหรับคนที่มนุษย์เงินเดือนอ่ะนึกออกไหมคะ แต่คนไทยเหรอคะ แค่ออกจากบ้านไปก็เจอแดดแล้วค่ะ ขนาดใส่ผ้าปิดเสื้อผ้าปิดมิดชิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แดดก็ยังแสบผิวเราเลยค่ะ ดังนั้นการ practice ตรงนี้มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามวัฒนธรรม แล้วก็ภูมิศาสตร์ของแต่ละประเทศถูกไหมคะ ไม่ใช่ว่าเราอ่านหนังสือมาเราก็เชื่อตามเขาหมดเลย โดยที่เราไม่เอามาวิเคราะห์ไม่มีสมองในการ adapt apply อะไรให้มันเหมาะกับพวกเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นถูกไหมทีเนี้ยค่ะ เมื่อถ้าเปรียบเทียบว่าคุณไบรอันเนี่ยจะต้องมี outdoor activity แน่แหละตามไลฟ์สไตล์นะคะ ที่เขาจัดทำขึ้นมาว่าเนี่ยมันคือความ healthy ค่ะ การที่ว่า โดนแดดโอเค ได้วิตามินดี แต่อย่าลืมว่าแม้จะแดดยามสายยามอะไรที่ทำให้สังเคราะห์วิตามินดีได้มากสุดค่ะ สิ่งที่แถมมาก็คือ UV ค่ะ UV <laughs> มันมีทุกช่วงนะคะ มันมีทุกแดดค่ะ มันไม่เลือกเวลาค่ะ UV มันก็เมื่อเราสะสมนานๆค่ะ มันก็จะเกิดสภาวะของ photoaging ได้ ซึ่งเขามีตัวเลขตีความมาแล้วนะคะว่า การที่เราเจอ UV ค่ะ รังสีทำลายผิวเรานะคะ มันจะทำให้ผิวเราแก่ขึ้น 7 เท่าตัวเลยค่ะ จากความแก่ปกติ ดังนั้นนะคะ ต่อให้เรามีตับไตไส้พุงนะคะ ที่มันเด็กอ่อนเยาว์อ่อนวัย 18 ขวบแค่ไหนอะค่ะ แต่ผิวเราโดนแสงแดด UV อะค่ะ เราก็มี skin aging ได้ไม่สอดคล้องกับตับไตไส้พุงเราค่ะ อันนี้ก็แถมเสริมอีกค่ะ เหมือนคล้ายๆกับข้อ1 fact เลยอะที่ดรีมบอกว่าชาติกำเนิดหรือ characteristic โหงวเฮ้งค่ะ ของคุณไบรอันอะเป็น Caucasian สายแท้เลย คือไม่เคยสัมผัสผิวเขาหรอกนะ แต่ดูด้วยสายตาแล้วเดาออกอะค่ะว่าเขาจะต้องเป็น Caucasian ที่ผิวบางๆอะค่ะ ผิวบางๆ ไม่เหมือนคน Asian ที่แบบผิวหนา มีความเป็นแบบ fibro อะคอลลาเจนที่มันแน่นอะกอดตัวกันแน่นของเขามันจะเป็นคอลลาเจนที่มันบางๆย้วยๆกอดกันหลวมๆอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละมันก็เลยยิ่งส่งไง ส่งผลทำให้เขาดูแบบ aging กว่าเราเป็น 48 ที่หน้าแก่กว่าหนูอีกอะไรแบบเนี้ยค่ะ 4. Glycation from high protein diet เป็นเรื่องของกระบวนการ glycation ค่ะ คืออีอย่างว่าเอาสั้นๆแล้วกันนะ จริงๆ เรื่องนี้มันก็ยาวมากเลย เดี๋ยวทำคลิปแยกก็แล้วกันค่ะ คือกระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการที่บ่งบอกว่า skin มันมีความแก่ตัวลงอย่างหนึ่งเหมือนกัน ตรงที่ว่าตัวน้ำตาลคาร์โบไฮเดรตนะคะ มันไปจับกับคอลลาเจนค่ะ แล้วมันก็ไม่มีเอนไซม์นะคะ ที่จะมา break down หรือสลายพันธะของมันตรงนี้ เมื่อมันจับตัวกันค่ะ ก็เลยทำให้เกิดการ stiffness ค่ะ คือโครงสร้างของคอลลาเจนแทนที่จะสปริงเด้งดึงปึงปังนะคะ นุ่มๆ เด้งๆ ถูกปะ มันกลับกลายเป็นถูกเปลี่ยนแปลงโครงสร้างค่ะ ให้กลายเป็นโปรตีนที่มันแข็งๆ ทื่อๆ และมีความเป็นแบบเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง ดังนั้นมันส่งกับผลกระทบแล้วแหละหนึ่งก็คือเรื่องของ elasticity ใช่ไหมล่ะคะ คือความยืดหยุ่นของผิวเราอ่ะมันก็จะไม่ดีค่ะ เพราะว่าตัวคอลลาเจนมันเปลี่ยนแปลงรูปทรงไปอย่างนั้น มันก็ส่งผลถึงฟังก์ชันการใช้งานของมันด้วย เราเลยมีริ้วรอยค่ะ ริ้วรอยจากกระบวนการ glycation เนี่ยแหละ แล้วก็ 2 ค่ะ คือการที่คุณบ่นไงว่าทำไมเดี๋ยวนี้เป็นฝ้ากระจุดด่างดำขึ้นเยอะแล้วก็เนี่ยสีผิวมันไม่สม่ำเสมอดูไปแล้วมันเหมือนเป็นเหลืองๆหมอมันเป็นไขมันต่อมไขมันโตหรือว่าผิวหนูมันเหลืองๆอะไรกันแน่เนี่ย นี่แหละค่ะ มันอาจจะไม่ใช่ต่อมไขมันโตก็ได้ มันอาจจะเป็น glycation นี่แหละค่ะที่ทำให้สีผิวของคุณนะคะ เปลี่ยนแล้วก็ถึงขนาดพัฒนาค่ะ กลายไปเป็นสภาวะต่างๆนานาเช่นกระเนื้อกระแดดนะผลงานทดลองวิจัยเนี่ยเขาก็เลยทราบมาว่า skin AGE ค่ะ glycation ในผิวหนังของคนเรานะคะ มันอาจจะมีอายุแบบ 20 หรือ 30 ปี แก่กว่าอวัยวะตับไตไส้พุงเราได้เลยค่ะ ถ้าผิวของคุณไบรอันนะคะ มันเกิดกระบวนการ glycation จากการที่เขาแบบกินแบบเหมือน high protein diet หรือว่ากิน high calorie diet หรือ diet อะไร something สักอย่างอะแล้วมันเกิดกระบวนการนี้ขึ้นมานะคะ มันก็จะส่งผลค่ะ ให้โอเคแหละ ที่สิ่งที่เขาปฏิบัติมันดีต่อ biomarker ชีวะตับไตไส้พุงของเขาค่ะ ว่ามัน healthy มันอ่อนเยาว์อ่อนวัยก็จริงแต่ AGE ที่อยู่ในผิวอะค่ะ มันแก่ได้มากกว่านั้นแบบ 20-30 เท่าอะ 5. Loss of collagen and elastin and ECM คืออะไรอย่างว่า มันก็คือกลุ่มอะค่ะที่สร้างเป็นโครงสร้างของหนังแท้ของคนเราอะค่ะ ที่ประกอบไปด้วยส่วนที่อยู่นอกเซลล์ทั้งหมดอะไรที่ไม่ใช่เซลล์ค่ะ มันจะมีลักษณะเป็น gel-like อะค่ะ เราจะเรียกว่าเนี่ยแหละคือ extracellular matrix แล้วก็มันจะมีโครงสร้างนะคะที่มันยึดกันอยู่ก็คือคอลลาเจนอิลาสตินเนี่ยที่เปรียบเหมือนโครงเหล็กอะค่ะ ซึ่งเขาบอกพิสูจน์มาแล้วนะคะ ในงานวิจัยประมาณปี 2023-24 เรื่องนี้ก็ยาวอีกเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าอยากรู้ต้องทำคลิปแยกแล้วกันว่าตัว skin หรือว่าผิวหนังเราเองนะคะ จะมี biological clock ค่ะ หรือว่านาฬิกาชีวภาพนะคะ เป็นของตัวเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องสอดคล้องกับ biological clock ของตับไตไส้พุงเราค่ะ หรือว่า biomarker ที่คุณไบรอันน่ะเขาตรวจมาในค่าเลือดของเขาเลยค่ะ ต่อให้ biomarker ที่คุณตรวจวัดค่าเลือดของคุณมามันดิบดีดีเลิศประเสริฐศรีอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าภาวะของ loss of collagen หรือ elastin ก็คือการสูญเสียโปรตีนคอลลาเจนอิลาสตินอะไรพวกนี้ที่มันเป็น supporting system อะที่เหมือนเปรียบเสมือนเป็นโครงเหล็กของคอนกรีตอะที่ทำให้ผิวของเรามันเป็นโครงสร้างเป็นผิวได้ตรงเนี้ยมันก็ยังคงสูญเสียต่อไปได้ค่ะ แม้ว่า biomarker ในเลือดเราจะดิบดีดีเลิศประเสริฐศรีมากเลย ตรวจวัดมาแล้วดีดีเซลล์ไฟโบรบลาสต์ของเรานะคะ ที่ทำหน้าที่ผลิตคอลลาเจนโปรตีนพวกเนี้ยมันก็มีความ exhaustion ได้ค่ะ ก็คือเหนื่อยและเกษียณและไม่ไหวทำงานไม่ไหวผลิตไม่ไหวแล้ว ก็ยังคงดำเนินต่อไปได้ค่ะ ECM fragmentation ค่ะ ก็คือที่บอกว่ามันเป็น gel-like substance เปรียบเสมือนปูนที่อยู่ในคอนกรีตของผิวเราอะค่ะ โครงสร้างตรงเนี้ยมันก็ร่อยหรอ มันยุ่ยยุ่ยอะไม่เป็นโครงสร้างที่firm firm เหมือนเดิม skin ถือว่าเป็นอวัยวะที่มี biological aging เป็นของตัวเอง มีกระบวนการกลไกอะไรซับซ้อนนะคะ ในความแก่ของตัวเองแยกกับโรคหรือกลุ่มอาการทางกายเราในส่วนอื่นๆค่ะ 6. Chronic low grade skin inflammation หรือ inflammaging ค่ะ อันนี้เราจะได้ยินชื่อเล่นของเขาว่า inflammaging มันคืออะไรคะ มันก็คือสภาวะเอาสั้นๆนะ คือบอกแล้วว่าแต่ละข้อที่ดีพูดไปเนี่ย มันเรื่องมันยาวมากเลยค่ะ เอาแบบ shortcut ก็คือ ภาวะที่ผิวของเราอะค่ะ มันมีอักเสบอยู่ มันมีอาการอักเสบอยู่ แต่ว่ามันเป็นแบบเหมือน micro inflammation ที่เหมือนเราจะต้องไปดูในระดับเซลล์ ไปส่องกล้องหรือไปอะไรสักอย่างชี้วัดที่ทางเคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ biochem ว่าเซลล์มันมีการอักเสบขึ้นจริงๆ ด้วย growth factor ตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้ที่มันไม่ balance กัน blah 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 ค่ะ แต่ว่าออกมาดูภายนอกอ่ะก็ดูเป็นผิวปกตินี่นะมันไม่ได้มีปวดบวมแดงร้อนนะคะ ให้เห็นชัดเป็นแบบผื่นผิวหนังขึ้นมาแสดงอาการให้เราเห็นเป็นที่ประจักษ์อะค่ะ นึกออกไหมไอที่เราเห็นเป็นที่ประจักษ์เนี่ยมันคือ inflammation ตัวแม่แล้วค่ะ มันคืออักเสบจริงๆอะอักเสบตะโกนนึกออกไหมแต่ไอที่ดีพูดว่า inflammaging ค่ะ ในระดับที่เซลล์อะไรอย่างเงี้ย มันเกิดขึ้นเป็นการอักเสบแบบ micro inflammation เล็กๆค่ะ สะสมไปเรื่อยๆๆทำให้เจ้าของร่างกายอย่างเราคือไม่รู้ตัว คือรู้อีกทีนึงก็คือ อักเสบตะโกนไปแล้วอะนี่ไอการอักเสบแบบเล็กๆน้อยๆพวกนี้ค่ะ มันก็เกิดได้จากพวก pollution ต่างๆ ค่ะ PM 2.5 อะไรคิดอะไรไม่ออกก็โทษ PM ไปนะคะ UV blue light microbiome แบคทีเรียในร่างกายของเรามันไม่สมดุลค่ะ หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของเราค่ะ ที่เราใช้สกินแคร์ที่ไม่เหมาะสมค่ะ อย่างเช่นมอยเจอไรเซอร์ที่มันแบบไม่ถูกโฉลกกับผิวไม่เพียงพอบำรุงได้ไม่ดีค่ะ กันดงกันแดดไม่ถึงกรดผลัดเซลล์ผิวที่เยอะมากจนเกินไปค่ะ และไม่ความเข้มข้นไม่ได้เหมาะกับผิวเรา หรือว่าชนิดของกรดไม่ได้เหมาะกับผิวเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เกิดขึ้นได้ค่ะ เกิด micro inflammation ให้เราไม่เห็นเราไม่รู้ตัวค่ะ สะสมไปเรื่อยๆ และอีกแล้วค่ะ micro inflammation inflammaging ที่ดรีมพูดถึงอันเนี้ยค่ะ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องสอดคล้องกับ internal biomarker ที่คุณไบรอันเขาตรวจเลือดมาอีกแล้วค่ะ มันคือคนละเรื่องกันเห็นไหมว่าเฮ้ยอวัยวะแค่เราพูดถึงอวัยวะผิวอย่างเดียวที่เห็นภายนอกนะคะ มันมีความซับซ้อนอะไรมากกว่านั้นเนาะ7ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ <laughs> เยอะมากเลยเนาะไลฟ์สไตล์ค่ะเอ้ยไลฟ์สไตล์คุณไบรอันนี่น่าจะไม่มีปัญหานะ เพราะเขาเป็น biohacker แล้วก็เป็นคนที่แบบ concentrate มากเลยค่ะ คือใจจดจ่ออยู่กับการแบบโปรแกรมการใช้ไลฟ์สไตล์ที่มันเหมาะสมที่จะทำให้เขาแบบลด aging ของเขาลดความแก่อ่อนเยาว์อ่อนวัยของเขาได้อยู่แล้ว มันน่าจะดีมากป่ะหมอ คือบางทีมันดีเกินไปไง <laughs> มันดีเกินไปอย่างเช่นอะไรบ้างคะ คือไอ้เรื่องนอนหลับเรื่องอะไรเงี้ยหมอดรีมคิดว่าคุณไบรอันทำดีค่ะ ต้องทำดีอยู่แล้วแหละ แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่คิดว่าน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ที่มันดีต่อกายแหละ แต่ว่ามันไม่ดีต่อสภาพผิวหรือว่าสภาพโครงสร้างของใบหน้า fat pad ก้อนไขมันต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ คืออะไรรู้ไหมออกกำลังกายค่ะ มากเกินไปหรือ intense exercise นี่แหละคำว่ามากเกินไปของดีมันไม่ได้ไม่เหมาะสมนะคะ มันอาจจะเหมาะสมแล้วแหละกับที่คุณไบรอันเขาคำนวณโปรแกรมของเขามาว่าเนี่ยฉันต้องออกกำลังกายเท่านั้นเท่านี้อย่างนั้นอย่างนี้โซนอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกแบบมาได้ดีแล้วที่เหมาะสมกับ เรื่องตับไตไส้พุงเขาไง เรื่องร่างกายของเขาที่เป็น generalize อะค่ะ โดยทั่วไปโดยรวมองค์รวมของสุขภาพของเขาอะค่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เอื้อค่ะ ต่อสุขภาพที่ดีของผิวหนังหน้าหรือก้อนไขมันที่อยู่บนหน้าไง เอาง่ายๆ คุณจะสังเกตเห็นค่ะว่านักกีฬาโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะแบบตัวแบบลีบแบนเลยใช่ปะbody fat ของเขาจะ lean ใช่ไหมคะ เป็น high endurance นะคะ คือกล้ามเนื้อพละกำลังทางกายของเขาอะค่ะ มันมีประสิทธิภาพที่ดีมาก แต่ว่าทำไมหน้าแก่ <laughs> ทำไมหน้าแก่ ก็เหมือนกับข้อแรกที่เราพูดไปค่ะ เรื่อง fat distribution อะไรเงี้ย มันถูกเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยค่ะ นั้นการออกกำลังกายนะคะ มันอาจจะดีต่อใจ ดีต่อทุกอวัยวะร่างกาย ตับไตไส้พุงของเรา แต่มันจะไม่ดีต่อหน้าเราไงคะโดยหมายถึงว่า intense exercise นะคะ ก็คือการออกกำลังกายที่เคร่งครัดมากๆค่ะ มันก็เลยสวนทางกันค่ะว่าตัวแข็งแรงแต่หน้าแก่ จริงๆ เรื่องของคุณไบรอันเนี่ยนะคะ มันสามารถมีอะไรยิบย่อย detail อะไรได้เยอะเลยค่ะ สาเหตุที่ว่าตัวเด็กแต่หน้าแก่อะค่ะ มีให้พูดเยอะ <laughs> แต่ว่านี่ก็เยอะมากแล้วเนาะ เอาเท่านี้พอก่อนค่ะ สรุปคือเราฟังมา7ข้อแล้วเราจับใจความอะไรได้ไหม คือถ้ามันไม่ได้เลยค่ะดรีมจะสรุปในสรุปอีกรอบหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่ดรีมอยากให้คุณเข้าใจเลยก็คือว่าคุณจะต้องแยกออกจากกันค่ะว่าสุขภาพโดยรวมของร่างกายของเรานะคะ internal organ ก็คือตับไตไส้พุงที่อยู่ข้างในค่ะ มันนะคะจะเป็นเรื่องของ generalize อะค่ะ คือสุขภาพองค์รวมมันจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรค่ะ กับสภาวะความแก่ที่เป็นเฉพาะส่วนนะคะว่าหน้าของหนูมันห้อยตรงนี้นะคะ หน้ามันไม่ได้รูปผิวมันเหี่ยว มันมีริ้วรอย มันมีอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มันเป็นเรื่องของ localize ค่ะ เรื่องของเฉพาะที่ ซึ่งคุณจะต้องใช้หลักการคิดที่แตกต่างกัน ต้องแยกปัญหานี้ออกจากกันก่อนค่ะ แล้วทางวิทยาศาสตร์เขาก็พยายามมีงานวิจัยอะค่ะ ที่ดรีมยังไม่ได้พูดถึงอีกอะค่ะ ที่เขาจะสร้าง biomarker epigenetics ที่เป็น biological clock นู่น clock นี่ clock นั่นนะคะ มาชี้วัดต่างๆนานา แล้วเขาก็ค้นพบแล้วว่ามันไม่สอดคล้องกันจริงๆแหละ อวัยวะผิวหนังนะคะ ที่เป็นความแก่ มันก็มี biological clock นาฬิกาชีวภาพของมันเอง ส่วนร่างกายของเราตับไตไส้พุงอะค่ะ ทุกอย่างแล้วเราก็พยายามคัดกรองออกมาค่ะ ให้ชี้จับให้มั่นคันให้ตายว่าแก่หรือไม่แก่ โดยการที่ตรวจ biomarker มาจากเลือดเราเนี่ยแหละค่ะ ไอ้พวกค่านั้นค่านี้ต่างๆ ที่บอกว่าแก่หรือไม่แก่เนี่ย มันก็ไม่สอดคล้องกับความแก่ของหนังหน้าเราของ skin เราของไขมันบนหนังหน้าเราอีกอะค่ะ เพราะร่างกายของเราค่ะ มันมีความซับซ้อนมากกว่าที่คุณคิดค่ะ มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่คุณจะพยายามนะคะ เป็น biohacker เหมือนคุณไรอันนะคะ คือทำให้ body นะคะ เด็กแค่ไหนค่ะ ตับไตไส้พุงเด็กแค่ไหนทำให้ตุยยังไงนะคะ ถ้าคุณนะคะไม่ใช้หัตถการ aesthetic medicine การแพทย์ทางความงาม มาจัดการนะคะ แบบแก่ตรงไหนซ่อมตรงนั้นเป็นจุดๆไปอะค่ะ ยังไงยังไงค่ะ หน้าคุณก็แก่ค่ะ เพราะ body age ไม่สอดคล้องกับ facial aging ค่ะ